จากสถานการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่เขาแหลมตำบลเขาพระจังหวัดนครนายกทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งชุดเดินเท้าขึ้นเขาไปเพื่อปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าและที่ผ่านมาก็ทำให้หลายคนได้รับบาดเจ็บบางนายต้องส่งตัวรักษาตัวที่โรงพยาบาล นายอรรถพลเจริญชันษารักษาราชการแทนอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่าขณะนี้ยังกังวลว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่อยู่ห่างจากจุดนี้ สอง กิโลเมตรจะได้รับผลกระทบและต้องเร่งแก้ปัญหาทิ้งน้ำจากเฮลิคอปเตอร์ทำแนวกันไฟและเผาโต้กลับเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงขณะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้มีการจัดทำแนวกันไฟห่างจากจุดไฟไหม้ หนึ่ง กิโลเมตรใช้เฮลิคอปเตอร์สนับสนุนการดับไฟอย่างต่อเนื่องขณะนี้กรมอุทยานได้สั่งปิดอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแล้ว หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่งและขอให้ตำรวจท้องถิ่นดำเนินคดีอย่างเข้มข้นกรณีมีคนเข้าไปจุดไฟเผาป่า